สวัสดีครับ ผมแจ็ค Hotel Sierra One Foxtrot Victor Lima นายกสมาคมวิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันที่ สิบแปด เมษายนของทุกปี เป็นวันที่มีความสำคัญของพวกเรานักวิทยุสมัครเล่น คือวัน World Amateur Radio Day หรือวันวิทยุสมัครเล่นโลก ถามว่าทำไมมีความสำคัญกับเรานะครับ เพราะว่าทำให้เราได้ระลึกถึงและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความสำคัญของนักวิทยุสมัครเล่นทั่วโลกที่มีต่อตนเองสังคมและคนที่เรารักนะครับ เราได้ช่วยกันตลอดเวลาที่ผ่านมาพัฒนาเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ทางด้านโหมดการติดต่อสื่อสารต่างๆนะรวมไปถึงเทคโนโลยีด้านอวกาศ เราก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับ มีการประยุกต์เข้ากับระบบต่างๆ ที่เอื้ออำนวยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลทั่วไปนะครับในการสื่อสารด้วยคลื่น สิ่งที่เราถนัดที่สุดก็คือการสื่อสารด้วยคลื่นความถี่ การที่ถึงจุดที่เรามีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี หรือการพัฒนาเทคโนโลยี รวมทั้งการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆได้ บทบาทที่สำคัญของนักวิทยุสมัครเล่นตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมามีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นบทบาทเกี่ยวกับตัวเราเอง คือการพัฒนายกระดับความรู้ทักษะความสามารถในการสื่อสารด้วยคลื่น ในการประดิษฐ์คิดค้นสร้างอุปกรณ์ใหม่ๆ รวมทั้งระบบสื่อสารแม้กระทั่งสายอากาศ รวมถึงการทดสอบการออกอากาศสถานที่ที่แตกต่างออกไป เพื่อรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นคลังความรู้ของพวกเรา ในการที่จะสานต่อแล้วก็พัฒนาต่อยอดต่อไป เรานำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาช่วยพัฒนาและช่วยเหลือสังคมนะครับนี่ก็เป็นบทบาทอีกหน้าที่หนึ่งของนักวิทยุสมัครเล่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดในกรณีฉุกเฉินหรือปกติก็ตาม พวกเรานักวิทยุสมัครเล่นก็ให้ความช่วยเหลือร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเมื่อมีการร้องขอมาโดยตลอด เพราะว่าหลายๆ คนก็จะเห็นว่าพวกเรามีศักยภาพ มีความรู้ มีทักษะในการสื่อสารได้ดี และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การเป็นนักวิทยุสมัครเล่น จะต้องคงความเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษากฎกติกา ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด นั่นคือทรัพยากรความถี่ เราต้องรู้จักใช้ความถี่ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุด การไปถึงจุดตรงนั้นได้เราต้องมีความรู้นะครับว่าเราจะใช้ความถี่อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างไร นี่คือเป้าหมายของนักวิทยุสมัครเล่นเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ทำให้พวกเราคงต้องห่างกันสักระยะหนึ่ง แต่ว่าการห่างกันของเราเนี่ยก็คงไม่เป็นอุปสรรคในการสื่อสาร เพราะเป็นสิ่งที่พวกเราถนัดที่สุดก็คือการติดต่อสื่อสารนะครับ ช่วยกันอยู่บ้านเป็นไปตามประกาศของทางภาครัฐ ช่วยเหลือรับผิดชอบตัวเอง คนที่เรารักสังคมไม่สร้างภาระให้กับผู้อื่น แล้วทุกอย่างสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วก็จะได้พบกันอีกนะครับ ในวัน World Amateur Radio นี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านมีความสุขกับกิจกรรมวิทยุสมัครเล่นของท่าน แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันความสุขนั้นให้กับเพื่อนๆรอบข้างด้วย โดยการติดต่อสื่อสารผ่านคลื่นความถี่ เจ็ดสิบสาม ครับ จาก Hotel Sierra One Foxtrot Victor Lima